เทวดามาแล้ว ขอเชิญนั่งบนอาสนะ โปรดสัตว์ โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณ ประทับบนอาสนะเสวยน้ำชาสิริมงคล อ้าวเข้ามาใกล้ๆลูกเอ๋ยณการเวลานี้เธอชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อทองศรี อิทรัพย์ค่ะ
ทองสีมีปัญหาอะไรจ๊ะ
มีปัญหาหลวงพ่อเจ้าค่ะ หนูเริ่มปลูกบ้านแล้วก็มีปัญหาเจ้าค่ะ
ปลูกบ้านแล้วมีปัญหา
เจ้าค่ะ คน
ปลูกที่ประเทศไหน
ปลูกที่บ้านด้านราชบุรีค่ะ
นนทบุรีนี้
ราชบุรีค่ะ ราชบุรี
ราชบุรี
ค่ะ
และไม่ยอมเสร็จ
ค่ะ มาสี่เดือนแล้วนะคะ
กี่ปีมาแล้ว
สี่เดือนแล้วค่ะ
สี่เดือนเองนะ
ค่ะ
อ้าวแล้วปัญหาคืออะไรอีก
อืม คือผู้รับเหมาเขาเบิกไปลังตังไปแล้ว
ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการมีบ้านใช่ไหมอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ เจ้าค่ะก็
สุขภาพไม่มีอะไรใช่ไหม
สุขภาพก็ยัง ไม่ ปวด
มีไม่มี
ปวดเข่า ปวดเข่าปวด
ปวดเข่าอ่าเธอเคยมาบวชหรือเปล่า
ปวดเข่า ปวดเคยค่ะ
ปวดเข่าแล้วไงต่อ
ปวดไหล่แล้วก็ตามแขนหน่อย
ปวดเข่าปวดตัวไหนอีก
ตรงแขนเนี่ยค่ะ
แขนเข่าอ่า
แขน
เมื่อก่อนมาบวชให้ใคร
บวชให้ลูกกับกุมารค่ะ
บวชไปกี่วันเมื่อก่อน
หกสิบ หกสิบ หกสิบ
สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า
หก หกสิบ หกสิบวันค่ะหลวงพ่อ
หกสิบกว่าวันที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ณเวลานี้เมื่อออกไปแล้วดีขึ้นหรือเปล่า
ดีขึ้นเจ้าค่ะ
ดีขึ้นแล้วทำไมมาปวดอีก
เอา ยังเข่ามัน มันมัน
เพิ่งมาปวดใหม่ๆเร็วๆนี้เองเหรอ
ค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ท่านเทวดาปัญหาสองประการ หนึ่งก็คือบ้านปลูกแล้วไม่ยอมสำเร็จไม่มีความก้าวหน้าสองอยู่ๆก็กลับมาปวดแขนปวดขาอีก มีเหตุจากอะไรท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยมีเหตุเห็นเช่นนี้หนา นางคนนี้เคยได้ลั่นวาจา ปู่ย่าตายายหนาเคยนึกถึงบ้างไหมเล่าแล
เคยเจ้าค่ะ
เคยนึกถึงหรือเปล่า
เคยเจ้าค่ะ
เขาเลี้ยงเธอเปล่า หรือไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็ก
ปู่ ปู่ย่าก็เลี้ยงอยู่ค่ะ
ปู่ย่าเลี้ยงอยู่แล้วเคยบอกว่าจะทำบุญให้ปู่ย่าหรือเปล่า
เคยเจ้าค่ะ
แต่ยังไม่ได้ทำ
เจ้าค่ะ
ปู่ย่ามาตามหรือยังไงท่านเทวดา
เห็นเป็นเช่นนั้นเอ๋ย ถ้าละเลยเดี๋ยวมันไม่ใส่ใจหนา หากวันใดมันตายก่อนล่ะค่ะ พวกเราอดแน่หนานมารวมพลังกัน
ปู่ย่าเลยกลัวว่าจะเสียโอกาสชั่วโอกาสก็เลยรีบๆมาแจ้งแสดงอาการก่อนและบ้านใครเป็นคนทำให้ล่าช้ามีปัญหา
จะใครเล่าล่ะท่านเอ๋ย ก็เอ่ยบอกแล้วสินะ ถ้ามันสุขดีคงลืมพวกเราครา
อ๋อ
มาแล่งกันเถิดหนาพวกเราอย่ารีรอ
อ๋อถ้าบ้านเรียบร้อยก็จะดูบ้านแต่งบ้านอยู่ในบ้านดีแต่ความ
ท่านคิดว่ามันจะนึกถึงอะไร มันนั่นไซคงไม่มองเห็นหรอกนะ
เออ
เดี๋ยวมันก็เสวยสุขอยู่คนเดียวล่ะครา และพวกเราหนาปู่ย่าตายายเช่นไร
ไม่ยอมที่จะเสี่ยงแล้วใช่ไหมขวัดขวางทุกอย่างเลยใช่
มองเห็นทางแล้วสิเอ๋ยจะละเลยทำไมเล่ามึงจะไปคนเดียวหรือกระไรแล้วปู่ย่าตายายทิ้งไว้ข้างหลังหรือกระไรหนา
เพราะฉะนั้นบ้านก็อย่าหวังเสร็จถ้ายังไม่บวชให้ปู่ย่าตายาย
มึงก็อย่าอยู่เลย
โอ้ถ้าบ้านมันเสร็จมันมันเมินหน้าแน่นอนใช่ไหม
ท่านถามมันสิถามดีๆนั่นแหละนะถ้าบ้านมันเสร็จแล้วจะทำอะไรล่ะครามันก็นอนเสวยสุขหนาอยู่คนเดียว
มันก็แต่งบ้านดูแลบ้านเช็ดบ้านถูบ้านนอนอยู่ในบ้านมันคงไม่มาหาใครอีกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วแหละท่านเอ๋ยนี่คือเหตุผลเลยแหละหนา
อ่าไม่มีวันเสร็จเพราะฉะนั้นปู่ย่าตายายรวมเหมาหมด
ขวางอยู่
ขวางอยู่ เข้าใจยัง แล้วเจ็บด้วยหรือเปล่าแข้งขา
หักแข้งหักขาก็ได้สิจะได้ดูทีว่ามีใครทำมันล่ะ
อ๋อ อ่าจะได้หาเหตุใช่ไหมเลยเดินมาเดินทางมาหาข้อมูลใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยท่านลีลอช้าไปแหละนะเกิดมันตายก่อนล่ะค่ะพวกเราหนาไม่อดรอควรไปอีกชาติหน้าหรืออะไร
โอ้เราเราไม่ยอมเสียโอกาสแล้วนะเวลานี้ ผู้ใหญ่รวมตัวกันบีบทุกทางและจะทำยังไงให้ปู่ย่าตายายได้บุญกุศลและแยกย้ายกันไปเลย
มันยอมหรือเปล่าท่านถ้าไม่ยอมบ้านมึงก็จะหวัง
ยอมเจ้าค่ะ
มันต้องยอมอยู่แล้ว
ยอมเจ้าค่ะ <chuckles> ยอมเจ้าค่ะ
ยอมแล้วปู่ย่าตายายรวมมาเลยทีเดียว
ถ้าเช่นนั้นท่านเอ๋ยไม่ยากเลยนั่นแหละนะถ้ามันยอมให้มันมารักษาศีลส่งบุญให้พวกข้าจะได้ไปเกิดหนาไม่วนเวียนอยู่กับมันไง
อ่าปู่ย่าจะได้ไปเกิดเธอจะได้สบายตามนี้
เจ้าค่ะ
ต้องใช้เวลากี่วันปู่ย่าตายาย
เอาแค่หกสิบวันท่านเอ๋ยพวกเราจะได้เลยมีบุญหนาจะได้ไม่ต้องติดอยู่ข้างๆมันแหละเลยจะได้ไปเกิดใหม่เลยเอาบุญใหม่ตัวเองดีกว่า
อ้าวทำใจอีกสองเดือนตามนี้
ใช่เจ้าค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่
วันนี้วัน ต้นเดือนสิงหาค่ะ
เดือนหน้าต้น
จ้ะ
ช้านะมึงช้าก็อดนะมึง
เดือน
ต้นเดือนสิงหาเจ้าค่ะ
อาอาเป็นว่าปู่ย่าตายายโปรดรอไปจัดระเบียบก่อนต้นเดือนสิงหาจะได้เริ่มดำเนินการตามนี้จะกินอะไรบ้างเอาอะไรบ้างบอกมาเลย
ข้าวปลาอาหารใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะมันกินอะไรก็ได้นั่นแหละครับไม่เดือดร้อนหนาเท่าบุญแหละท่านเอ๋ย
เสื้อผ้าเอาไหม
ชุดขาวสองชุดพอแหละท่านหนาหนังสือสวดมนต์สองเล่มค่ะเทียนหนึ่งคู่หนาได้ไหมแหละท่านเอ๋ย
ได้ไม่ได้
สังฆทานสองชุดนะท่านหนาปล่อยสัตว์ให้หน่อยสักยี่สิบตัวก็ได้ครับ
เป็น เป็น เป็นเทียนพรรษาใช่ไหมคะ?
ไปเตรียมเมื่อไหร่ก็ได้
ก็มึงจะเข้าพรรษายังไม่รู้
ไม่
ปึกชิบเป่งเลย
มัน อาไปเตรียมมาก่อนเข้าพรรษานี่แหละ
ค่ะ อ๋อ ได้ ๆ ๆ ค่ะ
เอาข้าวของให้เขาไปก่อนแล้วตอนหลังก็ตัวก็มาบวชเอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่เปล่าข้าวของอย่าไปค้างคาตามนี้
ค่ะ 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 หนูมาเดี๋ยว
อ้าวยินดี หลานชื่อทองศรีอิ่มทรัพย์
ค่ะ
ให้มันกรวดน้ำนะท่านเอ๋ยปู่ย่าตายายเลยนั่นแหละนะท่านใดที่ยังเกาะอยู่กับลูกครามาเอาบุญไปหนาลูกเต็มใจให้หกสิบวัน
ขอ ปู่ย่าตายายที่เกาะตามตัวเธอตามบ้านเรือนเธอให้มารับบุญเมื่อได้รับบุญแล้วก็ขอให้ เมื่อทำหกสิบวันครบแล้วขอให้ทุกอย่างราบรื่นหายเจ็บหายป่วยบ้านช่องเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองมีบุญมีบารมีมีสติมีปัญญาตามนี้ อาปู่ย่าตายายเข้าใจแล้วลูกหลานยินดีแล้วตกลงแล้วสัญญานี้เกิดขึ้นแล้วต้นเดือนเช็คแขน ปู่ย่าตายายกลัวมันเบี้ยวใช่ไหม อ๋อมันมีแนวโน้มจะเบี้ยวใช่ไหมเชื่อใจไม่ได้ อ่ะ
ไม่เบี้ยว ไม่เบี้ยวแล้วค่ะ <chuckles>
ไม่เบี้ยวแต่คิดถึงอ่ะจ่ายช้ากับไม่จ่ายก็เหมือนกันไง
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถึงเอาแน่นอนเลยล่ะนะลากคอมันด้วย
อ่าเรียบร้อยเคยมาบวชแล้วไม่ยากหรอกน้ำนี้
เจ้าค่ะ
ไปได้ ไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นลูกหลาน